โอ้โหจัดแจงรถปาสโมกไปปิดทางเอาไว้แล้วโยชิบุรีน็อกปากาลิกไปทีนี้เหลือคนเดียวตอนนี้แล้วระเบิดไกลๆบานาน่าวันย้อยๆโดนไหม
มันไม่โดนนะดิแต่จะโดนคนโอ้โห
โอ้โห
ไม่โดนก็บ้าแล้วโดนไป2ลูกไป double kill ไปเลยแล้วโยชิมิลีได้ตั้งจากมากาลีไปดีเจบเลย
หลบเนินต่ำเข้ามาครับแล้วดูวงครับ อยู่ออกมาจากตัวเมืองนะครับอยู่ในพื้นที่โล่งครับแบบนี้ MS ชลบุรีต้องเดินมาใส่และเลยเปิดน็อกไปก่อนเลยครับ JKR โดนน็อกไปแล้วจูริโอว่ายังไงครับพยายามจะ double knock ให้ได้กันแล้วเพื่อนโดนวงกินไปตอนนี้จูริโอเก็บ2ครับผม
โอ้พี่โฟกไปโชว์แม่นซะแล้วท่านผู้ชมเอ้ย แวมไพร์เลยยิงรับไม่ได้ด้วยครับ
นี่ไง
FW แล้วคนที่หวยออกที่ใคร IO The Legend ฮะ
ไปก่อนแล้วหนึ่งครับแล้วซิปโซ 4K ว่ายังไงอยู่บนบ้านเหตุยังไงตอนนี้ซ้ำออกจากเกมไปแล้วเรียบร้อยไฟของบอสเซและขับมาเอาซะเลยตรงนี้วัดสุดเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย กระจายแตกหลังเรียบร้อยวางอยู่ระเบิดโดนบอส โอ้โหอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย
E Arena นะครับแล้ว CJ Gaming ขับมา หาทางฝั่งของแวมไพร์นะระเบิดรับมายังไงโอปอนยิงอยู่ทางซ้ายกันแล้วระเบิดต่อคอมโบกันไปตรงนี้ล่วงไหมหล่นไหมโอ้โห
เรียบร้อยมิสเตอร์แมนระเบิดน็อก double knock โอปอลระเบิดน็อกเจได47เกมมิ่งมั่งฮะผมบอกเลย
แพ้อะไรไม่แพ้แพ้ระเบิดนะพี่
มั่งด้วยระเบิด นั่นนี่ครับโอปอลครับจังหวะนี้เป็น double kill เลยเก็บน็อกที่ชิงกับชอปเปอร์จากเกมไปและไอ้บาร์ก็ปิดโอทูสเกิร์ตครับโอปอลก็ได้แต้มจากเจไดไป47เกมมิ่งจบ11ครับ
โหดูครับ แต่ละทีมตอน
พอไม่ได้ขับมาชนฝั่งนี้ครับแล้วดูครับเจคอบพยายามไต่ขอบออกมาครับดูครับเจคอบ ไต่ขอบออกมา
อุ้ย แล้วยังไงตัวใกล้ยังอยู่นะครับโอปอนครับเจคอบเอาใครดีเอาบักกี้ไปแล้วล่วงไหมขาดนัดเดียวเรียบร้อยครับ headshot โอปอนน็อกไปครับแล้วทูเคซี่ไปน็อกเนฟตี้ได้ครับ
อุ้ย